มีผู้คนนะคะสอบถามกันเข้ามามากมายนะคะ ถึงคู่เกิดเจ้าลูกข่างนะคะ จริงๆเจ๊ดาก็ไม่อยากจะไปเอามานะคะ ตัวนี้นะคะเจ๊ดาเอาไว้ที่บ้านน้องเค้กนะคะ ตัวนี้นะคะดาเอาเข้าทับผสมไว้กับเจ้ากองรัวนะคะ พี่น้อง ซึ่งเป็นทายาทของพ่อซาอูลนะคะ เจ้ากองรัวที่อยู่กับบ้านน้องเค้กนะคะ แต่พอดีมีลูกค้านะคะอยากได้นะคะ เจ๊ดาจึงได้นำกลับมานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นทายาทของลุงเปลี่ยนเซนก่อยพ่อพันหลักแชมป์แปดไฟค่าตัวเจ็ดแสนบวกกับแม่ง่อนบาวจุกจิกนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอกเดียวกับเจ้าลูกข่างตัวที่ชนะมาจากสนามพระรามสี่นะคะ พี่น้องตัวนี้นะคะอายุสิบสองเดือนนะคะ เป็นแม่พันธุ์หลักอันทรงคุณค่าของเจดานะคะ แม่พันธุ์หลักเกรด วี ไอ พี นะคะ ตัวนี้นะคะน้ำหนักสองกิโลสี่เกือบสองกิโลห้านะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดที่มีพ่อพันธุ์ตัวไม่ใหญ่นะคะ เจดาแนะนำแม่พันธุ์ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเจดานำมาแบ่งให้กับพ่อแม่พี่น้องไปทำสายพัฒนาต่อยอดพันธุกรรมนะคะ ในราคาแม่ละ ห้าพัน บาทนะคะ เพราะปกติถ้าเป็นแม่หลัก วี ไอ พี เจดาจะมาเปิดแบ่งในแม่ละ หนึ่งหมื่น นะคะ แต่แม่นี้นะคะ เจดานำมาแบ่งในราคาแม่ละ ห้าพัน บาท ค่าจัดส่งภาคเหนืออีสานกลาง ห้าร้อย ภาคใต้ หนึ่งพัน บาทนะคะ สนใจนะคะ อยากได้ไก่เก่งๆสายเลือดดีนะคะ ไปพัฒนาต่อยอดพันธุกรรมนะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ คู่เกิดเจ้าลูกข่างนะคะ ตัวนี้ชื่อแม่ลูกรักนะคะ พี่น้อง คู่เกิดเจ้าลูกข่างทายาทลุงเปลี่ยนเซียนก๋อยบวกกับแม่ง่อนบาวจุกจิกค่ะ สนใจนะคะ อยากนำไปพัฒนาต่อสายพันธุกรรมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเจ๊ดาได้นะคะ ศูนย์หกหนึ่งสี่ศูนย์หกหกสามเก้าเจ็ด ค่ะ